ยูดี มีแหง โอ้พี่โม่ครับพี่โม่ แกะกล่องเลยเนี่ย ดูปุ้งกีสิ ยังไม่ถลอกเลยครับ เอส เอช สองร้อยสิบ เอฟ หก ตัวนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผมวันนี้พาดูพี่โม่ครับ นี่ ลอกนาลึกมากครับ สองเมตรได้ เจอกับเจ้า ยู ดี ครับเอ่อไม่รู้กี่แรงม้าครับคันนี้ แล้วก็มีหกล้อแล้วก็นี่ คันนี้โอ้โหดูกระจก นี่จะน่าจะไปชนมาเนี่ย เดก้ายาเก้า โอ้โหจัดเต็มกล่องเลยครับ นี่ โอ้ฝาท้ายระเบิดฝาท้ายระเบิด โอ้มีจอดรออีกคันแล้วครับนี่ มา โอ้โห พี่หลงพี่หลง อืมดูท่อดูท่อ พุทธชาติ โหดจัดเลยครับคันนี้เสียงโหดมาก เออเราจะถ่ายยังไงให้เห็นรถเอ่อไมโคร เดี๋ยวนะหามุมก่อน ตอนนี้กำลังตักใส่หกล้ออยู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อละหานทรายครับผม โอ้ คันนี้นี่มีกานิกาด้วยนะนี่นี่นี่ กานิกาจ้า <laughs> เออ เอาอยู่ฝั่งนู้นฝุ่นครับ เราต้องอยู่ฝั่งนี้แหละถูกแล้ว เดินไปใกล้ๆก็ได้ครับ นี่ เอฟ หก หกล้อก็มีสิบล้อก็มี ไปได้ โอ้แกะกล่องเลยครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบครับ น่าจะคอมมอนเร็ว มา เราดูอย่างนี้ดีกว่าครับ สี่สูบเครื่องยนต์ Isuzu จี ไอ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ ความแรง อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแรงม้าครับ ตีไปเลยหนึ่งร้อยหกสิบ <laughs> ตีไปหนึ่งร้อยหกสิบเลยครับ บวกให้ครับ บุงกีหนึ่งคิวได้ครับ ไอ้หนุ่มซามูไรครับคันนี้ แต่ว่าไม่รู้ผลิตที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า หรือว่าอินโดนีเซีย น่าจะผลิตที่อินโดนีเซียครับ ใบแท็กแปดสิบครับมาตรฐานรุ่นนี้ รุ่นขนาดนี้ แปดสิบเซน น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมครับฝั่งโน้นครับเดี๋ยวดูมุมนี้ก่อน โอ้เร็วฟืดฟาดเลยครับ ถังน้ำมันเขาใหญ่ครับสี่ร้อยกว่าลิตร น่าจะสี่ร้อยลิตรครับ รุ่นนี้ เป็นรถขนาดกลางครับแต่ว่าโอ้โห สี่สูบเท่านั้นครับ แรงมาก เอเทสสองร้อยสิบ โอ้โหจัดเต็มเลยครับ ไปเทไหนเนาะนี่ลูกพี่นี่ ลอกนาลึกพอสมควร ตรงนี้เป็นที่โคกครับ ทีมงานเสียน้อยครับทีมงานนี้ ทีมงานป่าน้อย โซนละหานทรายครับ โอ้ใส่หลายตักเหมือนกันนะ เอาเดี๋ยวมาดูการออกตัวของคันนี้หน่อยครับ พี่หลงสิบสปีด ออกตัวยกล้อเปล่า ยังไม่พอครับ โอ้โห <laughs> น่าจะเกียร์สองหรือเปล่าสองโล โอ้โห โอ้โห ขับโหดมากเลยคันนี้ อู้ นี่หกล้อก็มีครับ หกล้อจะถ่ายง่ายหน่อยครับ สิบล้อนี่ถ่ายยากคันใหญ่ พุทธชาติ ลอกนานได้สวยครับ หน้าดินสวยงาม วิ่งเข้าละหานทรายเลยครับอู้เสียงอะไรเมื่อกี้ บาย อืม เอ๊ะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ คราดหมดหรือเปล่า คันนี้เหมือนคราดหมดครับต้องดันตูด เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ โรลเลอร์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ล่างเจ็ดบนสอง สีใหญ่มากเลยหนึ่งคิว โอ้มาแล้วครับ สิบล้อ มีทั้งสิบล้อและหกล้อเลยบ่อนี้ คันนี้น่าจะเป็น เอส สิบแปด ครับ ลมมาทางนี้เต็มๆเลยครับ โอ้ ถ่ายทำยากครับพี่น้อง <laughs> ลมไปทุกทิศเลยครับ แหมดินนี้ขุดสบายเลยครับ ดูจากฝากระโปรงอีกคิดว่าหกสูบนะไม่ใช่นะ <laughs> สี่สูบ แรงจริงสี่สูบ สี่สูบสิบหกวาล์วครับ เต็มเต็ม ฝุ่นเต็มเต็ม เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับ อันตรายกว่าโควิดอีกนะ เดี๋ยวดูการออกตัวของโอ้ ตัวนี้นี่ ฮีโน่เลย รุ่นไหน ไปดูใกล้ๆก่อนครับ เอฟ อาร์ หกสิบ เอฟ อาร์ หกสิบ ซูโม่ใช่ไหมเขาเรียกซูโม่ใช่ไหม จัดเต็มกล่องเลยครับ เลย นี่โอ้โห เสียงโหดมาก